สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน วันนี้เรามาพูดคุยกันเรื่องการเปลี่ยนแปลงชีวิตด้วยก้าวเล็กๆ ที่จะนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่กัน รู้ไหมครับว่า ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ไม่ได้เกิดจากการก้าวกระโดดครั้งเดียว แต่เกิดจากการสะสมความสำเร็จเล็กๆ น้อยๆ วันต่อวัน ลองนึกภาพดูนะครับ ถ้าคุณตื่นเช้าขึ้นแค่ สิบห้า นาทีทุกวัน ใน หนึ่ง สัปดาห์ คุณจะมีเวลาเพิ่มขึ้น หนึ่งร้อยห้า นาที หรือเกือบ สอง ชั่วโมง เวลาพิเศษนี้คุณจะเอาไปทำอะไรได้เลย ไม่ว่าจะเป็นออกกำลังกาย อ่านหนังสือ หรือวางแผนชีวิต หรือถ้าคุณอ่านหนังสือแค่วันละหนึ่งหน้า ใน หนึ่ง ปี คุณก็จะอ่านหนังสือได้ สามร้อยหกสิบห้า หน้า เท่ากับหนังสือหนึ่งเล่มแล้วนะครับ ความรู้ที่ได้จะค่อยๆสะสม กลายเป็นพื้นฐานความสำเร็จในอนาคต การออกกำลังกายแค่ ห้า นาทีต่อวัน อาจดูน้อยนิด แต่ถ้าทำต่อเนื่อง ร่างกายจะค่อยๆแข็งแรง สุขภาพจะดีขึ้นทีละนิด จนวันหนึ่ง คุณจะรู้สึกได้ถึงความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้น สิ่งสำคัญที่สุดคือการเริ่มต้นและทำอย่างต่อเนื่อง อย่ากลัวว่าเริ่มเล็กเกินไป เพราะก้าวเล็กๆที่มั่นคง ดีกว่าก้าวใหญ่ที่ไม่มีวันเริ่ม เริ่มต้นวันนี้เพื่ออนาคตที่ดีกว่า ผมเชื่อว่าทุกคนทำได้ครับ ถ้าชอบเนื้อหาแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องของเราด้วยนะครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ